กลับมาดูตัวเองศึกษาตัวเองศึกษายังไงศึกษาปัจจุบันเนี่ย ย้อนดูตัวเองตั้งแต่เล็กดูอยู่อย่างนั้นกลับไปกลับมาว่าเราต้องการอะไรกันแน่หัวใจเราเป็นยังไงกันแน่ เกิดมาเนี่ยเราขวนขวายอะไรกันแน่จิตใจเราเป็นยังไง นิสัยลึกๆเข้าไปถึงจุดแก่นแท้ของจิตใจเรามีความรู้สึกยังไงกันแน่ ต้องการอะไร จนหลวงตามองเห็นตัวเองว่า จิตใจหลวงตา เป็นคนจิตใจที่อ่อนโยนมาก แต่ภายนอกเนี่ยจะเป็นอีกคนละเรื่องเพราะเห็นตั้งแต่เด็กมาจนแม่ด่า ว่าหลวงตาโตมาจะไม่มีอะไร ไม่มีบ้านไม่มีทรัพย์สมบัติเพราะเราทานตั้งแต่เด็กนั่นเองให้คนอื่นหมด <laughs> ใส่รองเท้าไปตลาดกลับมาเดินตีนเปล่าเพื่อนขอ แม่นี่ตีเรื่อย เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นนิสัยตั้งแต่หลายภพหลายชาติฝึกมาจนหลวงตาพูดถึงเรื่องก่อนบวช หลวงตาเนี่ยโอนสมบัติโอนที่มีทั้งหมดตั้งแต่เข้านาคแล้วนะ โอนให้คนอื่นหมด โดยไม่มีข้อแม้ ไม่เหลืออะไรเหลือศูนย์เลยนะ บ้านอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็โอนออกหมด รถก็โอนออกหมด คือไม่ให้โอกาสตัวเองอีก อย่างนั้นก็ป้องกันว่าถ้ามึงอยู่ไม่ได้มึงสึกไปมึงก็ต้องเป็นศูนย์มึงต้องเริ่มต้นใหม่ <laughs> ก็เลยบังคับตัวเองสึกไม่ได้ไปไม่ได้มึงก็ต้องอยู่สู้กันจนจมจนมุมคือปิดทางกลับ หลวงตาคิดของหลวงตานะ โอกาสที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย ปิดตั้งแต่เป็นโยมแล้ว เพราะว่าถ้ามันเหลืออยู่มันก็จะกูออกไปกูไปเพราะหลวงตาเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ฟังใครนะที่ว่ามันถูกมันอะไรก็ทำไปหมดเลย ถูกไม่ถูกไม่รู้ละแต่ทำเลยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมักง่าย ตัดสินใจง่ายๆเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมา แม้แต่วัดที่สร้างมาเป็นสิบสิบวัดนะหลวงตาสร้างวัดตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ ที่เราให้ฟังเนี่ยเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโยที่พระพุทธเจ้าพูด นิสัย จนเป็นความเคยชินเพราะฉะนั้นท่านถึงรู้อดีตว่า เราทำมาหลายภพหลายชาติมากจนทำเรื่องที่คนอื่นทำได้ยากเราทำได้ง่ายๆปกติคนหวงนะหวงที่ดินหวงบ้านหวงรถอย่างเงี้ย แต่ด้วยนิสัยเราเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาซื้อรถกอล์ฟมาคันหนึ่งเริ่มต้นพอกลับลงมากูจะขับรถกอล์ฟคันแรกนะ เอ้ารถกอล์ฟกูไปไหน ตามหาก็ไม่ก็เดินเอา คนเอาไปใช้ เอาไปมาก็ซื้อใหม่คนซื้อไอ้อ้วนมั้งซื้อให้ใหม่คัน ได้ไปใช้มาหายไปอีกละ พระก็เอาไปใช้แม่ชีก็เอาไปใช้ คือไม่เคยหวง คือเขาขอก็ให้ไปหมด ปกติเนี่ยโอ้ยจะหวงนะคน ของกูนี่อย่าแตะนะของเจ้าอาวาส แต่เราครับ มีแต่คนอื่นหวงนะ พอมันเอารถเราไปใช้มันหวงอีกต่างหากนะหลวงตาของหลวงตาให้กูมันว่านะ ไม่รู้กูให้มันตอนไหนก็ไม่รู้ นี่เรียกว่าธรรมะ อุปนิสัยปัจจโยนิสัยนี่แหละ เมื่อเราฝึกให้เป็นคนดีเราก็จะเป็นคนดี เชื่อไหมว่า เข้ากันด้วยชาติเข้ากันด้วยนิสัย แต่ละคน แม้แต่ลูกศิษย์หลวงตาก็เหมือนกันไอ้คนนิสัย ไปจับกลุ่มกันในคนนิสัยนั้นนะมันพอใจ คือมันฝึกมาอย่างนั้นลงพระพุทธเจ้าคำว่าคนชั่วก็ทำดีได้ยาก คนดีก็ทำชั่วได้ยาก อันเดียวกัน